สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันแล้วนะคะ วันนี้นายพาทุกคนมาดูวัว ซึ่ง วัวตัวนี้นะคะเป็น เป็นไข้ออกตุ่มนะคะ จะมีตุ่มเต็มตัวเลยนะคะวัน เอ่อแต่ก่อนเนี่ยเป็นได้ประมาณห้าวันนะคะ เริ่มแรกก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเป็นนิดเดียวนะคะก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆประมาณอีกสามวันนะคะสามวันนี้ขึ้นเต็มตัวแบบนี้เลยค่ะ แต่นี้เนี่ยเป็นห้าวันแล้วนะคะ ในวันที่หกแล้วมั้งคะ แล้วเรามีวัวอีกสองตัวนะคะ ที่ยังเป็นเหมือนกันนะคะ โอเคเข้าเรื่องวัวตัวนี้ค่ะวัวที่เป็นนะคะ มันเป็นเหมือนโรคระบาดของวัวค่ะ ทั่วประเทศไทยนะคะ เมื่อวานนี้เอ่อยังกินหญ้ากินอะไรได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ละ วันนี้ยืนอยู่เฉยๆนะคะ แล้วก็เดินไม่ค่อยได้แล้ว ว่าอาการหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ ฉีด เอ่อ ฉีดยานี่หกเข็มนะคะ ฉีดแล้วฉีดอีก ฉีดมาหกเข็มแล้วไม่ดีขึ้นเลยค่ะยิ่งทรุดลงนะคะ น้องร้องด้วยทุกคน คือไม่ค่อยเดินเลยค่ะ ขนาดนอนนะคะ ยังลุกขึ้นไม่ค่อยได้เลย น่าสงสาร ข้างหลังก็เป็นนะคะ ข้างหลังเยอะมาก ตรง ก้นเนาะ คือไม่กินอะไรเลยค่ะ นอนลงแล้วก็ลุกไม่ค่อยขึ้นนะ โอเค วันนี้นาก็จะพาทุกคนไปดูวัวอีกสองตัวนะคะ ไปกันเลย ไอ้ค่ะ เออวัวสองตัวนี้นะคะ ที่น้องไอบอกนะคะ เป็นตุ่มขึ้นนะคะ เป็นวัวสองแม่ลูกนะคะ คือเห็นไหมคะ ตัวตัวนู้นค่ะ ตุ่มก็เริ่มเริ่มเยอะแล้วนะคะ คือเป็นสองวันแล้วแล้วน้องไม่กินอะไรเลยค่ะ ไม่กินเลยนะคะ ตั้งแต่ เป็นมาค่ะ ย่าหนูบอกว่า ตั้งแต่เลี้ยงวัวมายังไม่เคยเห็นโรคระบาดที่มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ แปลว่า วันนี้นะคะย่าหนูก็ว่าจะ ให้ เอ่อ เขาเอ่อเขามาฉีดฉีดยาให้นะคะ เป็นวัวสองแม่ลูกคือไม่กินเลยนะคะ แล้วหนูย่าหนูก็ไม่ได้เอา ไว้กับ ตัวอื่นสักเท่าไหร่นะคะ น้องจะไม่ค่อยกินอะไรเลยนะคะ ทั้งสองจะไม่กินอะไรเลย ส่วนน้ำนะคะ หนูเนี่ยได้ตักออกหลายรอบมากนะคะ เพราะว่ารอบแรกแบบวัว ตัวแรกนะคะ ที่หนูถ่ายอะไปกินแล้วก็เลยย่าหนูก็เลยให้ตักออก เพราะว่ากลัวมันติดกันนะคะ แต่ว่าวัวสองตัวนี้อาจจะไปกินก็ได้เลยก็เลยติดนะคะ แล้วทีนี้วัวสอง รอบที่สองนะคะวัวสองตัวนี้ก็ไปกินหนูก็เลยได้ตักอีกนะคะ วันนี้ก็ย่าหนูก็จะให้เขามาฉีดยาให้นะคะ ก็น่าจะอาจจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าตุ่มยังไม่เยอะเท่าเอ่อวัวตัวผู้ตัวนั้นนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะไอก็มาลาอ่าบอกทุกคนเพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมดูสัตว์ของ ท่านผู้ชมให้ดีๆนะคะ อาจจะติดเหมือนกันก็ได้นะคะ วันนี้ไอก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ